สีสันเมืองไทย
นะ <laughs> จะบอกให้หรือว่าเนอจะบอกคือ สั้นๆง่ายๆครับ สี่สิบหก ปีที่จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ไปนะครับวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งมายืนอยู่ที่หน้าอ่างแก้วอยากจะบอกพี่น้องว่าถ้าท่านมาเชียงใหม่เนี่ย สี่สิบหก ปีที่ผมจากไปมีสิ่งประทับใจอยู่ สามสี่ สิ่ง นั่นคือ หนึ่ง รถสี่ล้อแดงนะฮะโอ้โหถ้าใครได้ขึ้นแล้วบรรยากาศมันจะติดใจนะครับ สี่สิบหก ปีเป็นอย่างไรสี่ล้อแดงก็ยังเกลื่อนเมืองเชียงใหม่อยู่อย่างนั้นโอ้รอบเมืองวิ่งออกจากซอยออก <laughs> ทำไมถนนเชียงใหม่เป็นจะอี้ สิ่งที่สองครับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ สี่สิบหก ปีผมมาเรียนที่นี่นะครับ มากับพ่อมากับพี่เขยสองคนนั้นจากไปแล้ว เหลือผมนะครับ <laughs> ยังอยู่ ที่ผ่านเลยไม่ได้ก็คือนักบุญแห่งล้านนาครูบาศรีวิชัยนะครับผู้สร้างถนนขึ้นดอยสุเทพถึงตรงนี้ฮะเจอโอ้โหนักท่องเที่ยวเม็กซิกันเม็กซิโกนะครับ
We love Chiang Mai.
Very amazing.
The Chiang Mai is beautiful.
จากนั้นสิ่งที่เราปรารถนาพระธาตุดอยสุเทพไปกราบไหว้และนี่คือมนต์เสน่ห์ที่มากล้นของเชียงใหม่เชียงใหม่เป็นเมืองที่มีมนต์พี่น้องทุกคนอยากมาเชียงใหม่
สีสันเมืองไทย